สวัสดีค่ะทุกคนไปส่งลูกมาแล้วค่ะ ส่งไป Kindergarten เรียบร้อยนะคะ จะฮาโลวีนแล้วค่ะ ที่โรงเรียนเขาก็ส่งอีเมลมาบอกว่า วันที่ สามสิบเอ็ด เนาะมันจะเป็นวันฮาโลวีนเนาะวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาเนี่ยค่ะ เขาก็เลยบอกว่าให้เด็กๆใส่ costume ไปโรงเรียนได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็มันเขาก็มีระเบียบว่าให้แบบ เขาก็มีกฎว่าใส่ไปได้นะ แต่ว่าห้ามมีห้ามใส่หน้ากากหรือว่า ระบายระบายหน้าค่ะ ป้ายหน้านะคะ เขียนหน้าเขียนตาค่ะไม่ให้ไม่ให้เขียนแล้วก็ไม่ให้ใส่หน้ากาก แล้วก็ไม่ให้เอาพวกอุปกรณ์แบบพวกปืนของเล่นดาบมีดของเล่นอะไรที่มันแบบ ไม่ดีอะค่ะ คือแบบเขาก็ห้ามไปแบบนี้เขาบอกว่าไม่ให้ระบายหน้า ไม่ให้ป้ายหน้าป้ายตา นะคะ เพราะว่าฮาโลวีนเนาะโอเคเรานี้เราก็เลยจะมาทำนะคะ อุปกรณ์ที่เรามีจาก ที่เรามีนะคะ เราไม่ได้ซื้อนะคะ เราก็จะมาประดิษฐ์ เราก็จะทำเป็น เเราอยากจะทำเป็นหมวกนะคะ หมวกเป็นฮาโลวีนน้อยๆอะค่ะ แต่ว่าก็คือเราไม่มีเราก็เลยอยากจะเอาเราจะทำเป็นกิ๊บปักผมดีกว่าค่ะ ง่ายดี หมวกมันก็จะหลุดเนาะ หมวกเราก็จะแบบได้ไปหาอะไรมาทำเยอะแยะเรามีกิ๊บอะค่ะเราก็จะเป็นเราจะเอาออก <laughs> เราจะเอาเหลืองๆนี่ออกโอเคเราจะเอาอันนี้ออกนะคะ เราจะเอากิ๊บคิดว่าเราจะเอาอันหนึ่งหรือสองอันดี กิ๊บมันก็ไม่เหมือนกัน หนีบแบบเนี้ยอยากได้เป็นเป็นหนีบแบบนี้นะคะ อันนี้มาจากกัน จากที่ได้กล่องสุ่มจากสองปีที่แล้วมั้ง แกะยังไงคะ เราก็จะมีอุปกรณ์ที่เรามีอะค่ะ นี่ก็คือจาก โอ้ตั้งนานฮาโลวีนเมื่อสองสามปีอะไรอย่างเงี้ยอุปกรณ์เยอะแยะค่ะ อันนี้ชีฟองอะชีฟองสีดำค่ะ <laughs> เราจะมาทำเป็นกิ๊บเนาะอันนี้ก็ใส่อันนี้มาแล้ว มันร้อนแล้วเนี่ย กาว ซิลิโคน กาวร้อนเดี๋ยวนะเราจะแกะออกมันจะขาดไหมนี่ มันจะต้องเป็นถ้ามันเป็นสีส้มมันก็โอเคนะ สีส้มหรือสีดำอะไร อันนี้มันเป็นสีเนี่ย ฮาโลวีนมันก็เน้นสีส้มสีดำเนาะ มันไม่ใช่สีเหลืองเนาะ เดี๋ยวนะ แกะยังไง แกะยังไงก่อน ส่งน้องเอลี่แล้วก็ เดินอ้อมไปอีกอะค่ะ ไปเก็บเกาลัด <laughs> มันใกล้หมดแล้ว มันใกล้จะหมดแล้วแหละ แล้วก็มันก็เยอะ แล้วมันก็เยอะแล้วอะ ป้ากับพี่สาวก็คือ ไม่ได้มาสักทีแล้วเราก็ไม่ได้ไปส่งค่ะป๊าป๊าทำงาน ก็คือ ก็คือพอแล้วแหละเพราะว่ามันหมดแล้วแหละ <laughs> ก็มันหมดพอดีอะเนาะ ไม่ไม่ออกอะค่ะ เดี๋ยวนะ ขอเวลาแกะก่อนนะ ได้แล้วทุกคนแกะออกมาแล้วเป็นคลิปอย่างนี้ เราจะทำสองอัน ปักเป็นจึ๊บอย่างนี้ ถ้าเป็นที่คัดคาดผมอะค่ะ เราก็มีอยู่นะ แต่ว่าน้องแบบ เด็กน้อยเนาะ เดี๋ยวก็จะหลุดจะหลุดหรอ เราเราก็เลยจะเอาเป็นกิ๊บดีกว่านะคะ เราก็เลยจะเอาเป็นกิ๊บดีกว่า ปักจะได้แบบไม่ต้องหลุด นะ ได้อันนึง อันนึงก็ไม่ได้ ได้แล้วนะ โอเค เดี๋ยวเรามาทำ เราจะ <laughs> นี่เรามีอย่างนี้ ของปลอมนะ แล้วก็คิดว่าเราจะติดใส่เนี้ยค่ะ ติดใส่เนี่ย แล้วเป็นปักกิบอะ จิ๊บเนี่ย ถ้าโอเคก็โอเคเนาะ ถ้าไม่โอเคเราก็ไปซื้อ <laughs> อันนี้เราทำที่เรามีก่อนนะคะ ลองดูว่ามันจะใช้ได้ไหม นะ เดี๋ยวฐานมันเราจะเอาเป็น อะไรสีดำๆดี ฐานมันเราจะเอาแบบนี้เนาะ เป็นชีฟองเยอะๆ เดี๋ยวนะ อันนี้สีดำ เดี๋ยวเราไปหากระดาษดีกว่าเนาะ เดี๋ยวไปเอากระดาษสีดำมาลองตรงนี้เป็นฐานใหญ่ๆมันเนาะ โอเค กลมๆพอเป็นฐานพอ ก็หัวลูกก็นิดเดียวเองเนาะ เราก็จะไปปักเป็นกิ๊บ อืม อันเนี้ย เนี่ย ขน ขนอะไร ขนไก่ขนเป็ด นี่ได้แล้วนะคะ สองอัน ควันเยอะมากเลย แล้วก็จะติดเนาะ ก็ได้มาลองไว้ค่ะ เดี๋ยวป๊าป๊า ป๊าป๊าดู นะว่าเล็กๆก็ใหญ่ วันนี้ไปส่ง เพราะว่าป๊าป๊าแบบทำงานตอนดึกแล้วกลับมาตอนเช้าก็คือนอนเลยค่ะ เราก็เลยไปส่ง ทุกที่ถ้าป๊าป๊าไม่ได้ไปทำงาน ไปทำอยู่แต่ว่าไปทำแบบกะที่ไม่ได้อะ ไม่ใช่กะกลางคืนนะคะ ป๊าป๊าก็จะไปส่งเพราะว่าขี่รถไป <laughs> มันหนาว บางทีก็ฝนตกอะไรอย่างเงี้ย ดีนะวันนี้ฝนไม่ตกแค่หนาวอย่างเดียว โอเค เราได้แล้ว แล้วเราก็จะเอาชีฟอง ชีฟอง ชีฟองนะคะ ตัดชีฟองก่อน ช่วงนี้แบบกิจกรรมเยอะมากเลยช่วงจะใกล้จะสิ้นปี เดี๋ยวก็ฮาโลวีน เดี๋ยวก็คริสต์มาส แล้วก็ แล้วก็แบบทำโคมไฟอะค่ะ เขาก็นัดทำโคมไฟอีกอาทิตย์หน้า คุณครู ครูที่โรงเรียนจะพานักเรียนทำโคมไฟแล้วให้เราไปให้ให้เอาพ่อเอาแม่ไปด้วยอะไรเงี้ย จะไปทำโคมไฟสำหรับ ฝรั่งเนาะเป็นโคมไฟเดินตอนกลางคืนค่ะแล้วพอเสร็จช่วงเดือนหน้าค่ะเดือนหน้าเขาก็จะพานักเรียนเดินไปอะไรของเขานี่แหละมันเป็นวันอะไรของเขานี่แหละ หาอุปกรณ์เท่าที่มีของเรา เป็นโฟม ก็สวยอยู่นะก็สวยอยู่นะฮาโลวีนไหม ฮาโลวีนไหมคะ เดี๋ยวใส่อันนี้ไปก่อน ดูน่ากลัวขึ้นมา นี่อันนี้ไม่ค่อยน่ากลัวนะไม่เป็นสีดำอันนี้ดูน่ากลัวขึ้นมา สวยอยู่นะ ได้อยู่นะเก๋ๆ ก็ได้อยู่ โอ้ยน่ารัก อุ้ยได้แล้วอ่ะ ได้แล้วได้แล้วสวย เดี๋ยวเราทำอีกอันนึงก่อนแล้วก็เราก็ค่อยมาตัดตรงนี้นะคะมันบานเกิน รอดู มา วางไว้ แล้วก็มาทำอีกอันนึงไหนล่ะเสร็จแล้วค่ะทุกคน ข้างซ้ายข้างขวาเราจะปักเป็นตรงนี้เนาะ ถ้าทำอันเดียวมันก็ตอนแรกทำหมวกเนาะก็คือมันก็ต้องหาหมวกหาการทำกระดาษเป็นหมวกอะเพราะว่าไม่มีหมวก นี่ข้างซ้าย ข้างขวา โอเค สวยอยู่เนาะได้อยู่เนาะ ไม่มากไม่น้อย ธีมฮาโลวีนค่ะ costume ฮาโลวีนเนาะช่วงฮาโลวีนเดี๋ยว น้อง <laughs> เหลืออีกตั้งชั่วโมงครึ่งค่ะถึงจะได้ไปรับน้องนะคะ โอเคนี่เราทำนี่ สำหรับฮาโลวีนเนาะเดี๋ยววันฮาโลวีนเราจะเอาไปติดกันวันที่สามสิบเอ็ดตุลาเนาะโอเคค่ะเสร็จแล้วเนาะเจอกันใหม่เนาะเจอกันใหม่ในคลิปหน้าโอ้ย <laughs> หล่น ถึงวันฮาโลวีนเดี๋ยวจะถ่ายรูปให้ดูนะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบาย เจอกันใหม่ค่ะ
มาค่ะวันนี้ คุกครับ Costume Halloween costume ยะใส่วันฮาโลวีนนะ
Mama hat gefunden das.
อืม ไหนมาหมามีอยู่นี่มันก็จะปักตรงนี้ เอาหัวมา นี่มันปักกิ๊บตรงนี้หัวมาหันหน้ามา นี่เราก็จะปักสองอันอันนี้ปักอันหนึ่งก่อนนะ เชิญไปแล้วไปเชิญไหมเชิญไหมสวยไหม
Und
เดี๋ยวเดี๋ยวอาทิตย์หน้าลูกอาทิตย์หน้านะคะ
Ja, und ich bin der Hexe.
แฮกเสร็จละสวัสดีค่ะก่อนมาจากโรงเรียนสวัสดีค่ะก่อน สวัสดีค่ะ